อีกหนึ่งเมนูที่ชาวปั้นหุ่นอย่างเราควรเลี่ยงอย่างแรงเลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นเมนูที่มาในรูปแบบของแป้งแปรรูปนั่นเองละครับ แป้งแปรรูปในที่นี้คือให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยแล้วกันเนาะอย่างเช่นลูกชิ้น ไส้กรอก ปูอัด หรือเกี๊ยวทอดหรืออะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นแป้งแล้วมันมีเนื้ออยู่ในนั้นนิดเดียวเองนะอย่างลูกชิ้นหรือไส้กรอกอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินเราคิดว่าเรากินเป็นเนื้อเรากินเป็นโปรตีนซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยเรากินก้อนแป้งมันก็เลยทำให้คนที่เขากินของพวกนี้มันเลยแบบอ้วนง่ายมากนะครับและยิ่งโดยเฉพาะลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดเกี๊ยวทอดโอ้โหถ้าเกิดว่าไปอาบน้ำมันปรึ้มๆมาอีกเราถึงอ้วนได้ไวมากมีความอ้วนที่โหดร้ายไม่ต่างกับของหวานเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเมนูที่ชาวปั้นหุ่นอย่างเราควรเลี่ยงไปก่อนถ้าอยากกินจริงๆก็ไปกินวัน cheat day เอานะครับแต่อันนี้ผมแถมให้อีกนิดนึงนะแต่จริงๆคือพอกินได้แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เลี่ยงไปก่อนนะครับก็คือแป้งที่แปรรูปและมาในรูปแบบของเมนูเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าก๋วยเตี๋ยว วุ้นเส้นจริงๆวุ้นเส้นนี่ก็เป็นแป้งนะหรือแม้กระทั่งการที่เป็นในรูปแบบของเส้นเล็กเส้นใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย <laughs> อยู่ในรูปแบบของเมนูเส้นหมดเลยให้เลี่ยงไปก่อนขนมจีนยังใช่เลยมักกะโรนีเอยสปาเกตตี้เอยอย่างเงี้ยที่พูดมาทั้งหมดคือให้เลี่ยงไปก่อนนะครับถามว่าทำไมเหรอเพราะว่ามันค่อนข้างกะ limit ยากเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเรากินก๋วยเตี๋ยวไป1ชามเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเรากินข้าวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากะเป็นข้าวมันจะกะง่ายมันก็เลยจะทำให้ชาวปั้นหุ่นอย่างเราค่อนข้างที่จะควบคุมอาหารตรงนี้ได้ดีถ้ายังไงฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ